สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่นะ ขอดูกันนะคะ เอ่อ อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะคะ ทุกคนไม่มีชื่อเรื่องเหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำนายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้บทสรุปนะคะ แล้วก็เป็นของทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะคะ เอ่อ แล้วก็ขอแจ้งในส่วนของ ผังรายการนะคะ ต่างๆในช่องของ Tarot Augur โดยปกติอ้อก็จะมี ในส่วนของดวง สิบสอง ราศี แล้วก็ดวงความรัก สิบสอง ราศี มีไพ่เล่าเรื่อง แล้วก็มีในรูปแบบของการสมัครสมาชิกช่องนะคะ ส่วนนี้จะอยู่ที่เดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ สัปดาห์หนึ่งก็จะลงคลิปให้ทั้งหมดอยู่ สาม คลิปก็จะมีจันทร์พุธศุกร์นะคะ เป็น เป็นเส้นทางแห่งความรักนะคะ เส้นทางแห่งเนื้อคู่นะคะ เจาะประเด็นเจาะลึกให้นะคะ ใครสนใจหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ คุณสามารถ สนับสนุนนะคะ ช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องได้ แต่ในส่วนของไพ่เล่าเรื่องในรูปแบบที่ไม่ได้เสียเงินดูแบบฟรีๆนะคะ ทีแรกอ้อบอกว่าจะมีวันละหนึ่งคลิปนะคะ แต่อ้ออาจจะเพิ่มเพิ่มให้นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงแนวชีวิตเท่านั้น ก็คือเป็นทั่วไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของคล้ายๆแรนดอมสุ่มนะคะ คือวันหนึ่งก็อาจจะมีหลายคลิปออกมาให้ขึ้นอยู่กับในช่วงเวลานั้นว่าก็จะมีเวลาในการทำคอนเทนต์ได้มากแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใครถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ สามารถสนับสนุนได้ในการสมัครสมาชิกช่องเนาะเดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งคุณสามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้เป็นข้อบังคับนะคะ แต่ใครที่ ติดตามโดยทั่วไปอ้อก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้ให้ให้ดูคอนเทนต์ที่มันมากมายหลากหลายเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือไพ่เล่าเรื่อง ในวันหนึ่งก็อาจจะมีหลายคอนเทนต์ออกมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้อ้อไม่ได้ดูดวงส่วนตัว มากนัก คิวดูดวงส่วนตัวลดไปเยอะนะคะ เนื่องจากว่า ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ บวกกับมันอิ่มตัวในการในการทำนายดวงส่วนตัวด้วย แล้วอยาก อยากทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีทุกคนก็อาจจะเห็นคอนเทนต์ออกมาเยอะ บางทีก็อาจจะอัปเดตไม่ค่อยทัน อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ที่อ้อเจออยู่ละกันเนาะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างพลังงานของ พวกคุณนะ เอ่อเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่ The Moon นะคะ The King of Chalice นะคะ Six of Chalice เป็นไพ่เจ็ด เหรียญนะคะ Seven of Pentacles นะคะ ต่อมาสองถ้วย นะคะพระราชาถือไม้เท้าสองเหรียญแล้วก็ห้าไม้เท้าค่ะทุกคนนะสำหรับในพลังงานตรงนี้นะคะก็ต้องบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลัง คุณหลุดพ้นแล้วนะ อี พี นี้คุณหลุดพ้นจากเรื่องราวของความรักแต่มีใครบางคนไม่สามารถที่จะ move on ออกไปจาก คุณได้นะคะมาดูกันว่าคุณเป็นใครบ้างในนี้จะมีคนที่เกิดในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะ แล้วก็มีราศีมีนและลัคนามีน อืมรวมไปถึงคนคนนั้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ในตัวคุณเนี่ย นะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง นะคะแล้วการแสดงออกทางความรักของคุณเนี่ย เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นการดูแลการเอาใจใส่ นะคะมันเป็นพลังงานที่คุณเป็นผู้ให้กับเขามาตั้งแต่ต้นแต่ตัวเขาทำตัวเป็นดั่งพระราชาเป็นดั่งเจ้านายคอยบัญชาการให้คุณทำอะไรตามความต้องการของเขานั่นหมายถึงว่าคนคนนี้มีความเอาแต่ใจ เป็นนะคะไม่เคยเผื่อแผ่ไม่เคยแสดงความเป็นผู้ให้อะไรกับใคร คุณกับเขาอาจจะไม่ได้สื่อสารอาจจะไม่ได้คบหาดูใจกันแล้วสิ่งที่อ้อเห็นขึ้นมานะคะตอนนี้คุณหันหลังแล้วนะคะทุกคนเป็นพลังงานของการ หันหลัง ให้กับความสัมพันธ์ที่คุณเคย ให้ใจเต็มร้อยแต่ตอนนี้คุณนิ่งนะคะคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขามากเกินไปมันเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามที่จะหักห้าม อารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะโดยที่ เหมือนพยายามที่จะไม่นึกถึงเขาพยายามที่จะไม่ให้เขามีอิทธิพลกับคุณมากเกินไปเพราะคุณเหมือนได้ชั่งได้ชั่งใจได้ประเมินสถานการณ์ออกมาแล้วว่า โอเคสิ่งที่เราเจออยู่สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะเราอาจจะรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวไหมเราอาจจะใจดีกับเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับมาไม่เห็นเขาจะ take action อะไรให้กับคุณเลยมันเป็นพลังงานที่ตัวคุณน่ะนะคะ ค่อนข้างจะ นิ่งเฉยแล้วนะคะปล่อยวางแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่ในการวางแผนการเพื่อที่จะพัฒนาช่องทางการทำมาหากินในเรื่องของรายได้ในส่วนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลากับคนคนนี้มาเยอะนี่คือส่วนของคุณแต่ทีนี้ชาร์ตเนี้ยนะคะน่าจะ เป็นเรื่องของผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คุณเคยฟูมฟักความรักครั้งนี้แต่ตอนนี้คุณหันหลังแล้วนะแต่มีใครบางคนกำลังรู้สึกตัว กำลังรู้สึกตัวได้ว่าเขากำลังได้สูญเสีย คนที่อยู่ข้างกายเขา คนที่เคยสนับสนุนเขา คนที่เคยช่วยเหลือเขาในเรื่องของหน้าที่การงานในการเติบโต ชีวิตของเขาในตอนที่มีคุณอยู่คุณดูสิคุณเป็นผู้ให้ให้ช่อดอกไม้ ให้ความมีคุณค่าแก่ตัวเขาแล้วทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตมันง่ายง่ายชีวิตมันโชคดีจังเลยกับการได้เจอคุณนะคะ สำหรับตรงนี้ คนคนนี้เป็นผู้รับจนเกิดความเป็นนิสัยเคยชินแต่ไม่เคยมีการให้เผื่อแผ่อะไรถึงคุณเลยแล้วเขาก็ไม่เคยที่จะให้เครดิตอะไรกับคุณเขาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เขาได้รับมามันเกิดจากความพยายามความเพียรพยายามความสามารถของเขาล้วนๆเน้นๆนะคะในส่วนตรงนี้ทุกคนนะคะสิ่งที่อ้อเห็น ก็อยากจะบอกว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือตอนนี้คุณหยุดการให้การช่วยเหลือคุณหยุดการติดต่อสื่อสารคุณนิ่งเงียบคุณไม่ได้แสดงอาการแห่งความอ่อนโยนหรือการมีใจว่าคุณรักเขาพลังงานของม้าสีดำนะคะยืน ตรงนะคะคนคนนี้เปรียบเสมือนตัวคุณคุณได้เก็บความรู้สึกในแบบที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะคาดเดาได้แล้วว่าคุณรู้สึกเช่นไรคุณกำลังต้องการอะไรจากเขาไหมหรือคุณรู้สึกยังไงกับเขาตอนนี้ คุณหยุดนิ่งแล้วคุณกำลังทุ่มเทเวลาไปให้กับตัวเองในขณะเดียวกันพอคุณได้หยุดนิ่งคนคนนี้ระดับแห่งความโชคดีระดับแห่งความง่ายในชีวิตของเขาได้ลดฮวบฮาบเลยนะคะในจากคนที่เคยเป็นผู้ได้รับรู้สึกมีแต่ความอบอุ่นปลอดภัยตอนนี้เป็นความนิ่งเงียบนะคะเงินทองก็ล่อยหลอทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้ตัวเขากำลังรู้สึกตัวว่าคุณได้ถอนตัวออกจากความสัมพันธ์คุณได้หยุดรักเขาคุณหยุดการรอคอยเขาคุณปิดกั้นทุกอย่างเขารับรู้ทางความรู้สึกได้แม้ว่าอาจจะไม่ได้โทรศัพท์คุยกันนะคะ แล้วคนคนนี้เหมือนรู้สึกน่าเสียนะคะเขารู้สึกน่าเสียเขารู้สึกเสียขวัญ รู้สึกตกใจและมีความประหม่าวิตกกังวลด้วยว่า ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เคยอยู่เคียงข้างเขาคนที่เคยดูแลเขาคนที่เคยทำทุกอย่างเพื่อเขาอะ จะหยุดทุกสิ่งทุกอย่างได้จริงๆเขารู้สึกช็อกนะเขารู้สึกตกใจแล้วก็มีความกังวลมาก คนคนนี้นะคะเขาเห็นนะเขามองคุณดูดูคุณอยู่ไกลๆจากโซเชียลออนไลน์เขารับรู้ได้ว่าคุณกำลังรักตัวเองมากขึ้น คุณกำลังดูแลตัวเองคุณกำลัง ปกป้องตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณเป็นคนกตัญญูอ่ะเขาเห็นทุกอย่างในตัวคุณนะ คุณเป็นคนกตัญญูต่อพ่อแม่ แต่ตัวเขาต่างหากที่ไม่เคยกตัญญูอะไรต่อคุณ มารู้สึกตัวได้ในวันที่คุณถอยออกจากความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วเขารู้สึกกลัว แล้วเขารู้สึกสับสน ชีวิตเขาตอนนี้ที่ไม่มีคุณนะ มันแลดูวุ่นวายมากเลย เขาเพิ่งมารู้ใจตัวเองและอยากจะสารภาพบอกรักกับคุณ เพิ่งมาซาบซึ้งในน้ำใจที่คุณช่วยเหลือเขา เพิ่งมารู้ตัวว่าคุณคือรักแท้ของเขา คุณคือพลังแห่งความรักที่โชคชะตากำหนดมาเพื่อให้เจอเขาแต่เขากลับโง่เขลานะคะ ไม่สามารถที่จะรักษาคุณเอาไว้ได้นะคะ เพราะความอีโก้ของเขา คุณมาเพื่อช่วยเหลือเขามาด้วยความจริงใจ แต่เขาไม่เคยช่วยเหลือคุณให้รอดพ้นจากอุปสรรคอะไรใดๆเลย คนคนนี้นะคะ เหมือนทำตัวไม่ถูกแล้วนะ รู้สึกหยุดนิ่งนะคะ เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าหยอดหยอดคุณได้ ผ่านการโพสต์นั่นโพสต์นี่หวังว่าคุณจะเห็นหรือว่าเขาอาจจะส่องคุณแล้วยังคิดว่าคุณคงมีใจ แต่ตอนนี้คุณอาจจะล็อกโปรไฟล์ ปิดกั้นบล็อกทุกอย่าง ปิดทุกทางนะคะ ทำให้คนคนนี้กังวลมากเลย เครียดนะคะ เครียดมาก แต่ไม่สามารถที่จะเหมือนเขาได้แต่คิดอะ เขาได้แต่วางแผน แต่เขาไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะคะ มัวแต่วางแผนไง วางแผนจนงงนะคะ วุ่นวายโกลาหล ชีวิตของเขาตอนนี้นะคะ ที่ไม่มีคุณแล้วอะ มันไม่ง่ายเลย แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของเขา แล้วแต่ความสามารถของเขา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คำนี้กำลังเกิดขึ้นต่อตัวเขาแล้ว ที่ผ่านมามีคนอยู่ข้างกาย คอยช่วย คอยดูแล คอยห่วงใย อู้คืออำนวยความสะดวกทุกอย่างให้ แต่ไม่สำนึกในบุญคุณ ไม่เห็นคุณค่า ในวันนี้คุณเหมือนตัดหางปล่อยวัดไหมนะคะ เขามีความกังวลมากนะ เขากังวลกลัวว่าคุณจะมีงานแต่งงานกับคนอื่น กลัวว่าจะมีภาพงานแต่งงานจะมีข่าวมงคลของคุณออกมาทางโลกโซเชียลออนไลน์ คนคนนี้ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ วิตกกังวลที่สุดนะคะ คนคุณคือคนที่ซื่อสัตย์มากๆนะ ที่สามารถไว้วางใจได้ในความทรงจำของเขาอะ แต่เขานั่นแหละไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณ รู้ รู้ทุกอย่างว่าคุณเป็นคนดี แต่ไม่เคยเห็นคุณค่า เหยียบย่ำในน้ำใจของคุณ ตอนนี้กลับมาตกหลุมรักคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อยากมีโมเมนต์ที่ดีกับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยนะ เขาได้เห็นอะไรทุกอย่างนะ เมื่อก่อนเขาเคยปฏิเสธคุณด้วย เขาเคยปฏิเสธในความสัมพันธ์นี้ ปฏิเสธการช่วยเหลือ ทำทำให้คุณได้เห็นธาตุแท้ของเขา เขาไม่เคยช่วยเหลืออะไรในสิ่งที่มันเป็นปัญหาค้างคาเลย เขาไม่สามารถที่จะจัดการอะไรให้กับคุณได้เลย คุณจำยอมต้องทนและแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ เขาเลือกคนอื่นด้วยซ้ำ เขาไม่เลือกคุณ คนอื่นเนี่ยอาจจะหมายถึงเพื่อนครอบครัวสังคมนะ หรือแม้กระทั่งมือที่สามไปเลยก็ได้นะคะ ชีวิตเขาตอนนี้นะ เนี่ยมาดูกันเป็นเช่นไรต่อ สถานการณ์ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรต่อนะคะ คนคนนี้นะ มีในเรื่องราวของเหตุการณ์นะ ตัวเขาดูวิตกกังวลนะ เขาน่าจะมีภาระหนี้สินเนาะ มีหนี้บ้าน มีสิ่งที่ครอบครัวมอบให้เขาก็คือหนี้บ้านพร้อมหนี้สินน่ะนะคะ คนคนนี้คารวะคุณแล้วนะ ยอมรับคุณแล้วนะ เพราะที่ผ่านมาคุณช่วยเขาจริงๆ คุณมาแบ่งเบาภาระ คุณมาบรรเทา คุณให้แต่สิ่งดีๆ ให้แต่สิ่งที่มันมีคุณค่านะคะ ช่วงเวลาที่เขามองย้อนกลับไปได้คิดทบทวน ตอนนี้ยอมคุณแล้วนะ ยอมแล้วนะ ก้มกราบแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะได้รับรู้รสชาติของการไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว มันลำบาก มันเหนื่อย มันมีอุปสรรค มันมีแต่ความทุกข์ความเครียด มีแต่คนเข้ามาสร้างความโกลาหลวุ่นวาย คนที่เขาเลือกอะที่เขาเคยคิดว่าคนพวกนั้นดีนักหนานะคะ ตอนนี้นะเอาปัญหามาใส่หัวเขาเต็มๆเลย แล้วเขาไม่สามารถที่จะออกมาจากตรงนั้นได้ มันก็คือเวรกรรม เหมือนกับที่เขาเคยทิ้งคุณให้อยู่กับปัญหาตรงนั้นนะคะ เวรกรรมกำลังย้อนนะคะ เขาเคยหน้ามืดตามัวเนาะ เนาะ เหมือนผีบังตาไหม <laughs> จริงๆคงไม่เกี่ยวกับผีละนะคะ คงเป็นตัวเขาอีโก้บังตามากเลย ทำให้เขาอะเห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิดอะนะคะ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ อืม คือเขาไม่เคย support อะไร แต่ตอนนี้นะคะ ความหน้ามืด ความตาบอดของเขาอะตาสว่างแล้ว ได้เห็นอะไรแจ่มชัดว่าคุณคือคนที่คอยช่วยเหลือเขาในการแก้ไขปัญหา คุณคือคนที่ support ทุกอย่าง ดูแลสนับสนุนเขามาอย่างดี คุณคือคู่รักที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เขาได้รับแต่เขาโง่เขลาเองนะคะ ไม่สามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ เวลาเวลานี้ต้องไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านไหว้พระขอพรนะคะ ขอเทวรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์หวังว่าจะดลจิตดลใจนะคะ ให้คุณได้เปิดใจให้คุณได้รับโอกาสให้คุณอ่าเปิดทางให้เขาอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม เขาจะทำให้ทุกอย่างมันดี เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากๆ มารู้ตัวนะคะ ในวันที่ไม่มีคุณแล้วจริงๆ แล้วคุณไปจริงๆค่ะ คุณปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่าง คนคนนี้คิดถึงคุณนะ เรามาดูใจเขานะคะ สถานการณ์ชีวิตของเขาที่ไม่มีคุณเราก็เห็นแล้วแหละว่าลำบากมาก ไม่มีความสุขเลย เหมือนคน อยู่ตัวคนเดียว เหมือนคนโดนหลอกใช้ ก็เหมือนกับที่เขาเคยหลอกใช้คุณนะคะ ชีวิตของเขานะ เขาเขาเป็นคนกระหายในเรื่องของการมีชื่อเสียงมากๆเลยนะตอนนี้ อยากเด่นดัง อยากมีชื่อเสียง อยากได้รับความสำเร็จนะคะ เหมือนคนหมกมุ่นอยู่กับคำว่าเด่นดัง มากๆ แต่ยิ่งอยากได้ ยิ่งอยากเป็น ยิ่งไม่ได้ เขาเข้าหาคุณ เพราะหวังว่าจะมีพลังเมตตามหานิยมเหมือนคุณ จะเป็นคนมีชื่อเสียงเหมือนคุณ จะทำได้ดีเหมือนคุณ นะคะ เอาลึกๆเขาก็อิจฉาคุณนะ เขาก็อยากเป็นเหมือนคุณนะ เขาไม่เคยยินดีกับความสำเร็จ เขามีแต่เข้ามาเพราะ อยากจะเป็นคนดังเหมือนคุณ <laughs> นะคะ อ่ะ จริงๆสถานการณ์เนี้ย นะ ก็บอกเลยว่าตัวเขาหมกมุ่นกับสิ่งนี้ นะคะ แต่เขาเหมือนคนหลงทางนะ ยิ่งทำก็ยิ่งหลงทาง ยิ่งอยากได้ก็ยิ่งไม่ได้ เส้นทางของเขาที่หวังว่าจะเป็นคนเด่นดัง ติดขัดไปหมดแล้วนะคะ ไม่มีใคร support เขา ไม่มีใครช่วยเหลือเขา ไม่มีใครผลักดันเขานะคะ อืม นี่แหละค่ะ ผลกรรม ผลกรรมในสิ่งที่ เขาเข้าหาคุณนะคะ เขาเข้าหาคุณ คือคุณอาจจะเป็นคนน่ารักนะ เวลาคุณทำอะไรอ่ะ ก็สำเร็จแบบง่ายๆ มีแต่คนสนับสนุนคุณ มีแต่คนช่วยเหลือคุณ ก็คุณเป็นคนดีค่ะ ก็คุณเป็นคนมีน้ำใจ คุณเป็นคนใจบุญเนี่ย คุณไม่เคยหวังผลอะไรกับใคร นะคะ ไม่เคยหลอกลวงใคร คุณย่อมเป็นที่รักของผู้คนมากมาย แต่ตัวเขาตีโจทย์ความนี้ไม่แตกนะคะ อ่ะ มาดูกันว่า เราเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณณเวลานี้ เขารู้สึกได้ว่าตัวคุณเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ คุณได้เปลี่ยนใจไปจากเขาแล้ว คุณกำลังเดินหน้า นะคะ คุณกำลังไปสู่ความรุ่งเรืองก้าวหน้า ในแบบที่ทิ้งช่วงห่างเขา คนคนนี้คิดอะไรได้หลายอย่างเช่นเดียวกันนะ เช่น คิดได้ว่าการที่จะเป็นคนมีชื่อเสียง จะเป็นคนเป็นที่รักอย่างคุณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องฝ่าฟันแต่คุณทำได้อะ แสดงว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แสดงว่าคุณมีดีในตัวบุญบารมีของคุณถึงด้วย และคุณต้องผ่านการทำงานหนักมากด้วย เพราะเขาต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ขวัญขวาย เมื่อก่อนเขาไม่เคย ชื่นชมยินดีต่อความสำเร็จอะไรของคุณเลยนะคะ เอ่อ ในสำหรับตรงตรงนี้ นะคะ อืม ก็คนคนนี้นะ ได้รู้เลยว่า เขาไม่ควรจะแข่งกับคุณนะ เขาไม่ควรจะแข่งกับคุณอะชีวิตของเขานะคะตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ว้าวุ่นอยู่กับความร่ำรวยนะหวังจะรวยนะหวังจะมีทรัพย์สินหวังจะมีการเงินที่ดี แต่ระดับ ในระดับที่เขาเป็นอยู่อ่ะมันก็อยู่ในระดับต้นไปถึงระดับกลาง นะคะ อืมเขาก็ยังคงทำงานเนี่ยความอยากได้ความปรารถนาที่อยากจะรวยอยากจะมีเงินอยากจะมีทรัพย์สิน แต่ในความเป็นจริงอ่ะสิ่งที่เขาได้มามันยังอยู่ในระดับ ปานกลางถามว่าเขาทำได้ไหมเขาพยายามที่จะเกาะโลกโซเชียลออนไลน์พอสมควรนะคะพอที่พยายามพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งบนโลกโซเชียลนะคะสำหรับคนคนนี้อ้อว่าเขาหมกมุ่นในเรื่องของความรวยหมกมุ่นในเรื่องของ ของ อ่าความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะแล้วเขาก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองด้วยว่าเขาเป็นคนมีความรู้นะทุกคนต้องฟังเขานะทุกคนต้องเชื่อเขานะ อ่าทุก ทุกคนต้องยอมรับเขานะอะไรเช่นเนี้ยแต่หน้าพื้นดวงตรงนี้บอกเลยว่า ตัวเขาอะขลุกขลักค่ะพอเขาได้ทำอะไรเหมือนคุณน่ะโดยที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว มันยากนะ นะคะ แล้วเขามองคุณเป็นเช่นไรในเวลานี้นะคะ เขามองคุณเป็นเช่นไรในเวลานี้ถ้าในเวลาเนี้ยเอาจริงนะ เขามองว่าคุณไปไกลกว่าเขาเยอะแล้วคุณดูมีความสุขมากจากคนที่เขาเคยดูถูกจากคนที่เขาเคย ต่อว่าแบบเขาเคยแบบ มองคุณเป็นตัวเจ้าปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาสร้างปัญหาอะไรให้ชีวิตเขาเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้คุณประสบความสำเร็จเขาเคยดูถูกท้าวเวสสุวรรณด้วยค่ะคนเนี้ยเพราะคุณอาจจะนับถือท้าวเวสสุวรรณ คุณอาจจะเคย คุณอาจจะเป็นคนที่ศรัทธากับองค์ท่านมากๆนะคะมีความเชื่อมีความศรัทธาอย่างลึกซึ้งแต่คนคนนี้มีความคิดเห็นที่แตกต่างและดูถูกนี่แหละเวรกรรมของการดูถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะท้าวเวสสุวรรณกำลังบันดาลสุขให้กับพวกคุณกำลังให้ความสุขให้ความสำเร็จให้เกินความคาดด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะอืมเห็นได้ชัดนะคะว่าชีวิตของคุณจะไปได้ดีแล้วนะคะทำดีย่อมได้ดีเขามองเห็นแต่ความรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตของคุณความสุขความสำเร็จนะคะสิ่งที่คุณทำได้นะคะ ในสำหรับตัวคุณอ้อคิดว่าคุณคงไม่เอาคนคนนี้แล้วนะ มันเป็นพลังงานที่คุณคุณหันหลัง คุณหันหลังให้กับคนที่เห็นแก่ตัว คุณกำลังรักตัวเอง คุณกำลังไม่สนใจอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่คุณเจ็บปวดคุณได้รับความเจ็บปวดเกินทนแล้วเกินกว่าที่คุณจะอยู่ที่ตรงนี้จะอยู่กับตรงนี้แล้วคุณกำลังมาทุ่มเทกับการทำมาหากินนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นพลังงานของคนคนนี้บอกเลยว่า กระอักกระอ่วน ในเวลาที่เขาไม่มีคุณ เขา รับรู้รสชาติถึงความยากลำบากนะคะ ความกระอักกระอ่วนใจ นะคะ เขามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรนะ กับเรื่องราวตรงนี้ อืม คนคนนี้นะ เคย เคยคิดว่าคุณทำอะไร เคยคิดว่าการทำอะไรต่างๆ เขาเป็นคนเก่งเนี่ย พอเขาสู้เองเนี่ย ทุลักทุเลมากเลย ลำบากนะคะ ในขณะนี้เขากำลังได้รับผลกรรม เขากำลังลำบากมากๆนะคะ เขากำลังกระอักกระอ่วน กับความที่ไม่มีคุณและได้รับความยากลำบากสุดๆในชีวิตแล้วไม่มีเงินค่ะ ทำงานแต่ไม่มีเงินนะคะ โดดเดี่ยวเดียวดายขัดสน นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ รสชาติของการเนรคุณนะคะ กับการลืมน้ำใจของคนที่รักและจงรักภักดี รสชาติของการหักหลังเขากำลังได้รับเต็มๆแล้วนะคะ นี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่อง อี พี ที่ แปดสิบสี่ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตฝากนะคะ อ้อไม่ได้ขายของนานมากเลยนะคะ ช่วงไหนไม่ขายของบางทีก็เหนื่อยนะคะ <laughs> สีผึ้งหมดนะคะ ต้องขออภัย ตัวนี้นะคะจะเป็นเบี้ยแก้นะคะ เข้ม อ่า ตัวนี้จะขลังมากนะคะ จะเป็นเบี้ยแก้ อ่า เป็นเครื่องรางในการป้องกันไสยศาสตร์นะคะ คุณใส่มนต์ดำอาถรรพ์อะไรต่างๆให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ตัวนี้สามารถพกติดตัวติดกระเป๋าติดรถยนต์ได้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ โปรฟรีค่าส่งเช่นเดียวกันมีของพร้อมส่ง ใครสนใจทักได้นะคะ เป็นของดีนะคะ ปลูกเสกโดยหลวงปู่ศิลานะคะ ในล็อตนี้นะคะ ใครสนใจทักได้นะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ